ผมเลือกเฉพาะผู้หญิงครับ
ใช่ไหม
ดูแลพลอยครับ ดูแลมาย่าครับ
เออ
แต่อาร์มไม่ครับ
แล้วทำไมคุณไม่ดูแลเจน้ำบ้างอ่ะ
เจน้ำก็ดูแล แต่ว่าเจน้ำเนี่ยจะมาไม่เยอะเท่าเราครับ
อ่า
เจน้ำจะมาสักประมาณ3คิว 4คิวอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ที่เหลือเขาไปด่าอยู่
เอาไม่ครับเขามาแค่นี้ครับ
ครับ เอามาแค่นี้มาแค่นี้เลยฮะแล้วน้องอาร์มล่ะครับเป็นไงครับ
ครับผม
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มีโอกาสได้มาร่วมงาน
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยนะครับแล้วก็ได้มาเล่นกับทุกๆคนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะครับก็ได้เห็นกันแบบตามหน้าจอทีวีอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วพอเจอหน้าตามหน้าจอแล้วมาเจอตัวจริงนิกกี้เป็นไงบ้างครับ
น่ารักครับเขาเป็นคนน่ารักนะครับ
ขอความจริงขอความจริงค่ะความจริง
เขาดูแล เขาดูแลคุณไหมครับ
เขามาดูแลผมเลยครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ในแรกๆก็ยังไม่ค่อยได้สนิทกันใช่ไหมพี่ใช่ครับ
เออ ครับ ซึ่งตอนนี้สนิทแล้ว
ยังครับ
ครับผม
ก็คุยกันมากขึ้นครับแล้วก็มันก็รีแลกซ์มากขึ้นครับใช่ครับ
เออเออ ฮะ นะครับมาถึงคู่นี้บ้าง โอ้โหต้องใช้ไมค์คู่กันด้วย
เอา
คู่กันในเรื่องคู่กัน
นิกกี้
ใน
ไง
อ่ะ
เรื่องคู่กัน เคยร่วมงานกันมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
คือ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ไม่เคยแต่เคยเจอ
แต่เคยเจอกัน
ร่วมงานคุณพูดให้ครบด้วยร่วมงานกันมาก่อนเออเออ
ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนครับแต่เคยเจอแล้วเราก็รู้ว่าเขาเป็นดารา
เออเออ
แต่เราเห็นเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการ
เออเออ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ผมถ่ายละครพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วเขามาให้พี่แดงดูตัวที่กอง
ครับ
เราก็เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จำเขาได้ว่าอ๋อคนนี้คนนี้
ใช่ค่ะ
เออเออ บอกตามตรงฮะพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติผมเนี่ยติดตามน้องนิกกี้อยู่แล้วก็ดูใน
ครับ
channel เขาเห็นเขาพาน้องพลอยมา
ออกบ่อยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ผมสงสัยมาก มันไปรู้จักกันตอนไหน
นี่ไงเล่นหนังไง
เล่นหนังหนังเรื่องนี้
เพิ่งมารู้วันนี้ไง
ใช่ใช่
เลยค่ะเรื่องหร่อยจังเจ้า
เพิ่งมารู้วันนี้ว่าอ๋อเขามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็เลยสนิทกันก็เลยเชิญมาเพราะตอนแรกผมไม่ไว้ใจนิกกี้เลยนะฮะและดูไปเชิญน้องพลอยมา
ค่ะ
character โคตรต่างกันเลย
ใช่ครับ
เขาดูเรียบร้อยมากแก
แล้ววงสังคมทำงานก็ดูห่างกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนะฮะแล้วเรื่อง
เพราะว่าหนังเรื่องนี้เลยค่ะที่ทำให้ได้เจอ
พอเรื่องนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ทำให้สนิทกันเป็นร่วมงานกันครั้งแรกผมจะติดคุณแล้วเนี่ยร่วมงานกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ถามใครอันนี้
ถามทั้งคู่แหละ
โอเคพลอย ยังไงบ้างครับ
กับนิกกี้นะคะน่ารักมากตั้งแต่วัน
เออ
fitting ที่เจอเขาครั้งแรกแล้วก็แบบว่าได้เจอที่เชียงใหม่ตอนถ่ายทำอย่างเงี้ยค่ะสนุกเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยมีสติแล้วแบบ เวลาเราเข้าฉากกับเขาอ่ะเราก็ต้องแบบฮึบสติตัวเองเพราะแบบสมมติว่า
เออเออ ฮะ
เขาเป็นคนแบบหัวเราะอย่างเงี้ยแล้วต่อบทแล้วก็หัวเราะอย่างเงี้ย
เขาปล่อยเบอร์ เออเออเป็นคนอร่อย
เราก็จะแบบเป็นคนอร่
เออเป็นคน
อ่า
เราก็ต้องแบบฮึบสติตัวเองเพื่อที่จะอยู่กับเขาได้
อร่อย เออเออ ฮะ
อ่า
แล้วคุณล่ะ
ใช่
พลอยก็เป็นคนน่ารักมากครับจริงๆผมสนิทกับเขาไวนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่กลัวผมครับ
ครับ เออเออ
ผู้หญิงส่วนมากเนี่ยเจอผมแรกๆยังไม่สนิทเพราะจะกลัวผมก่อนครับ
กลัวอะไรคุณ
กลัวคือเขาจะเห็นภาพลักษณ์ผมเป็นผู้ชายที่แบบว่าอันตราย
คืน
ไม่เลย
แบบดูแบบจะมา
หื่นกามอะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่
ลวนลามฉันหรือ
ก็
เลย
เปล่า
เลยกลัวผมไงแต่พลอยเนี่ยเขาไม่กลัวผม
เออเออ อ่ะเขาสู้
ก็เลยสนิทกันไวครับแล้วพอตอนถ่ายหนังเนี่ยรู้สึกว่า
ฮะ
เข้ากันง่ายรู้สึกว่าคลิกกัน
เออเออ ครับ
รู้สึกว่า connect กัน
เออเออ
เออ
เพราะว่าแบบเราสองคนเป็นแบบว่ามีอะไรก็พูดตรงๆเหมือนกันว่าแบบนิกกี้เล่นแบบนี้ไหมหรือว่าให้อยากให้พลอยเล่นแบบไหน
โอ้ ฮะ แชร์กัน
อ่าอ่า
เราแชร์ที่แบบอยากเล่นอะไรเงี้ย
แล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ไอออกมาไม่มีเครียด
เออเออ
มีแต่เสียงหัวเราะนะครับปันปลื้อก็ฝากกันนะครับแล้วก็พูดเป็นภาษากลางหน่อย
เออเออ ครับ โอ้ขอบคุณในหัวครับขอบคุณในหัวครับผม
นะครับ ไปดูกันด้วยนะครับ